โดนรื้อบ้านต้องอาศัยบ้านพักคนชราอยู่ ปัจจุบัน อาต้อ ไกรสีห์ จากสูงสุดสู่สามัญ รายได้เหลือเดือนละ 700 เมื่อประมาณต้นปี 2564 ที่ผ่านมา นักแสดงอาวุโสอย่างไกรสร แก้ววิมล หรืออาต้อ ที่มีผลงานสร้างชื่อจากละครดังหลายเรื่องเช่น คมแฝก 1 กุหลาบเหนือเมฆและอีกมากมาย ได้เปิดใจเล่าถึงชีวิตที่พลิกผัน โดนรื้อบ้านไม่มีที่อยู่ เคว้งอยู่ที่บ้านพักคนชรา ซ้ำร้ายลื่นล้มหัวฟาด ล่าสุด อาต้อ ไกรสีห์ได้มีโอกาสเปิดใจถึงเหตุการณ์ดังกล่าวผ่านรายการถามสุดซอย โดยอาต้อเผยว่าไม่ได้เล่นละครมา 4 ปีแล้ว เพราะว่าตนไม่สบาย ร่างกายไม่ไหว สิ่งสุดท้ายที่สาหัสสากรรจ์ที่สุดคือล้มหัวไปฟาดสลบต้องเข้าโรงพยาบาล 7 วัน พอออกมาอยู่บ้านได้อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ไม่ทราบ หมดสัญญาบ้านเช่าอีก ตนก็หาที่อยู่ใหม่ ตนอยู่คนเดียวตลอด เพราะตนกับภรรยาเลิกกันนานแล้ว ซึ่งมีลูกสาว 1 คนปัจจุบันอายุ 32 ปี แต่ตนติดต่อกับลูกไม่มาก พอลูกสาวมีเวลาว่างก็ติดต่อมาเพราะลูกสาวทำงาน และลูกสาวไม่ได้มีรายได้มากพอที่จะช่วยเหลือตนได้ 100% พร้อมกับเล่าอีกว่าตอนไม่สบายลูกสาวก็มาหาและบอกว่าอยู่ดีๆนะ อย่าให้ล้ม ถ้าล้มเดี๋ยวจะเดือดร้อน ซึ่งเมื่อถามว่าตอนอยู่บ้านเดิมไม่ได้คิดจะติดต่อลูกสาวหรือไปอยู่กับลูกสาวเหรอ ทำไมถึงเลือกโทรหาโกเขียวให้ช่วย ซึ่งอาต้อก็ได้เผยว่าตอนนั้นนึกไม่ออกนึกถึงโกเขียวคนเดียวเลย พร้อมกับเผยเหตุผลที่ไม่ย้ายไปอยู่กับลูกสาว เนื่องจากรายได้ลูกสาวไม่ได้เยอะมาก และตนก็ไม่อยากไปเป็นภาระลูกสาว ถึงแม้ลูกสาวจะไม่มีครอบครัวและอยู่คนเดียว แต่รายได้คิดดูแล้วเดือนชนเดือน ตนเลยไม่อยากไปรบกวนลูกสาว ส่วนอาการปัจจุบันอาต้อได้เผยว่าเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่เวลาเดินจะเซนิดหน่อย ร่างกายก็ไม่แข็งแรง 100% ประมาณ 70% และเมื่อถามว่าค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตตอนนี้มีอะไรบ้าง อาต้อได้เผยว่ามีค่าบ้านที่อาพัก เรื่องการกินการอยู่ บ้านหลังที่อยู่ก็แบ่งกับข้าวใส่จานมาให้ ถ้ากลางวันคนทำโรงกลึงก็ซื้ออาหารมาให้ตนทาน 2 คนนี้ช่วยเหลือตนตลอด วันไหน2คนนี้ไม่อยู่ ก็ให้เด็กไปวัดขออาหารที่วัดมาทาน ตอนนี้ลำบากสุดๆครับ ไม่ใช่ที่สุดๆเลย เหมือนเราลบศูนย์ อาต้อ ไกรสีห์กล่าว